ใจได้ไหมคะ
ไว้ใจได้ใครดูดวงกับหนูนะชีวิตดีขึ้นหมด
เออเลิศ
งั้นเอ็งดูให้ข้าดิอะ
จริง
อ่ะดูดูดูให้หน่อย อยากอ่ะดูให้หน่อยอยากรู้
ดูให้ได้ไม่เก็บค่าครูแต่มันจะมีของที่ต้องซื้อแก้เคล็ดซื้อซื้อซื้อได้ไหม
อะไร อะไรล่ะ
เอ้าถ้ายังไม่ทันดูเลยมันต้องถามก่อนว่าพร้อมที่จะซื้อไหม
ก็พอมันฉ่ำๆลูกเดี๋ยวพี่ซื้อให้เอง
โอเคโอเค น่ากลัวมากมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
ปีนี้น้องอายุเท่าไหร่ยี่สิบหก
ใช่
น้องมีนาอายุยี่สิบหกอ่ะขอขอจับมือหน่อย
ไอ้จับมือไม่ได้นะคะจะไปจับมือเขาน่าเกลียด
เออขอจับมือหน่อย ปกติจะดูออนไลน์ไงอันนี้อยู่อย่างนี้ดูอย่างนี้ได้ หลับตาก่อน หลับตาก่อน ตั้งจิตนะ
ตั้งไว้อะไร
น้องมีของที่อยากได้อยู่ป่ะช่วงนี้
ไม่มี
ไม่มีด้วย
อืม
ต้องจะดูทำไมวะ
เอ้า
passion ไม่มีเลย
เอ้า
น้องเขาไม่มี passion เลยเราจะดูไปเพื่ออะไรเนี่ย
แค่นี้อะนะโหหมอคนนี้ไม่แม่นเลย
มา หลับตา
จับมืออยู่นั่น
หลอกมาคลึงมือกู
หลอกจับมือ อีแม่หมอบ้า
แรงมากนะพูดอย่างนี้นี่ของแรงนะบอกก่อน
ฉันกลัวกลัวแม่หมอคนเนี้ย
โรคจิต
เนี่ยปีภายในสิ้นปีเนี้ยชีวิตน้องจะมีอะไรที่
มีมีผัวไงคะผัวนั่งอยู่